สวัสดีครับผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาจับรางวัลแจกกันนะครับ ในโอกาสที่วันปีใหม่ 2564 นะครับเมื่อวันที่ 1 เราด้วยประกาศกิจกรรมแจกของรางวัลไป แต่วันนี้เราก็จะมาจับแจกเลยครับ โอเค มีผู้ร่วมเล่นอยู่ 4 คนนะครับ ไม่เป็นไรก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากทาง IT FAST นะครับ แล้วก็ Team Review ด้วย อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับ Team Review กับ IT FAST นี่ครับ ผมได้เขียนรายชื่อไว้ในโหลนี้ล่ะ เรามาจับกันเลยครับว่าใครจะได้ อันนี้รางวัลแรกครับ รางวัลที่ 1 บอกก่อนว่ามีเนี่ยคอนโซลเกมเอาไว้เขาเรียกอะไร controller เอาไว้กับมือสมาร์ทโฟนนะครับ controller สมาร์ทโฟน แล้วก็มีเลนส์ super wide 0.4 นะครับ ไว้เสริมกับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็มีเมาส์ไร้สาย ผมยังไม่ได้แกะอะไรดูเลยนะ ผมก็ช็อปมาแล้วก็แจกเลย โอเค คนที่ 1 ครับที่ได้รางวัลที่ 1 ไป นี่ฮะแตนแตนแตนจำแล้วครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ผมทำเอง <laughs> เห็นไหมเอ่ยชื่อว่าคุณหันสาชนเขาเป็นชื่อภาษาอังกฤษใน Facebook เนาะหันสาชนจินากูลนะครับ หันสาชนจินากูล โอเค เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับรางวัลที่ 1 ได้ไปแล้วครับ กับชุด 3 เซตนี้ครับ ก็มีเนี่ยโอเค หันสาชนจำไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ หันสาชนจินากูลครับ โอเครางวัลที่ 1 ได้ไปแล้ว ส่วนรางวัลที่ 2 ก็จะเป็นเมาส์ USB ของ HP กับหูฟังลายการ์ตูนนะฮะหูฟังลายการ์ตูนกับเมาส์มีสายเขย่าเลยครับ จับรางวัลที่ 2รางวัลที่ 2 ที่ได้ไป ก็คือเดี๋ยวดูชื่อก่อน คุณ โอ้ชื่อภาษาอังกฤษแล้วพัสกรครับพัสกรนามสกุลนี่อ่านยากนิดนึง ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ แดงธรรมาหรือเปล่า แดงธรรมาพัสกรแดงธรรมามะโอเคครับนี่ครับรางวัลที่ 2 ที่ได้ไปนะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนรายชื่อ ส่วนอีก 2 คนที่เหลือมันมีเขาเรียกว่ามีคนเล่นอยู่ 4 คน อีก 2 คนที่เหลือผมขอให้เป็นรางวัลปลอบใจไปแล้วกันนะ ก็เป็นกระเป๋าโดโมะนะครับ เป๋าให้เด็กๆให้อะไรเงี้ย ไว้ใส่พวกใส่เหรียญใส่แบงค์ใส่เศษตังค์อะไรได้อยู่ ไว้ให้เด็กไปโรงเรียนก็ได้ ไว้น่ารักดี กระเป๋าโดโมะของแท้นะครับ 2 ใบ ก็ รางวัลปลอบใจครั้งที่ 1 ก็จะได้ใบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเขย่าก่อน รางวัลปลอบใจครั้งที่ 1 คุณ PP นะครับ ได้กระเป๋าโดโมะใบนี้ไปนะครับ คุณ PP ส่วนอันที่ 2 ไม่ต้องเขย่าแล้ว คนสุดท้าย ปลอบใจครั้งที่ 2 ได้ใบนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นคุณ นาราทิพย์ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ <laughs> นาราทิพย์เนี่ย โอเค ได้รางวัลนี้ไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกันกับสวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ติดตามช่อง IT FAST แล้วก็ช่อง Team Review ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ